เมื่อยบ่ทุกคน ที่ทั้งชีวิตเฮาดิ้นรนแสวงหา แสวงหาความสมหวัง คืออยากเป็นคนรวย อยากเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ อยากเป็นผู้มีอำนาจ อยากเป็นผู้มีทุกอย่าง อยากเป็นผู้มีความสุข หามาเท่าเดี๋ยวนี้แหละ ได้หรือยัง พอหรือยัง เห็นหรือยัง ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ที่เฮาเข้าใจว่ามันมีความสมบูรณ์แบบ หามาเท่าเดี๋ยวนี้แหละ นั่นแหละ ได้หรือยัง พอหรือยัง ถ้าว่ามีแล้วได้แล้ว พอหรือยังอีก เห็นหรือยัง แล้วที่สุดของคำว่าความสุขหรือความพอหรือว่าความเป็นมาตรฐานจั่งซี้ ที่เฮากำลัง ที่เราหาอยู่นะ ทุกคนมีความพอหรือยัง มาตรฐานหรือยัง นั่นแหละ มันบ่มีอิหยังที่มาตรฐาน แล้วก็บ่มีสิ่งใดที่เป็นไปได้ดังที่เฮาคิดไว้ดอก อ่อนล้าหรือยัง สิ่งที่เฮา หรือพวกที่ไปทำงานทำการอยู่ต่างประเทศก็ซ่าง ต่างจังหวัดก็ตาม หันกลับขึ้นมาเบิ่งตัวเองเด้อ ถ้ามันเมื่อย เมื่อยท้อ ที่มันเมื่อยมันท้อ เพราะว่ามันบ่ได้ดังใจที่เจ้าของหวังไว้นั่นนะ กลับมาเบิ่งความคิดเจ้าของเอง เบิ่งการกระทำของเจ้าของเองที่ชีวิตผ่านมา ได้หรือยัง พอหรือยัง มีหรือยัง แล้วลองระลึกคืนหลังไปดู เฮานั่นมีที่อยู่อาศัย มีไฮ่มีนาบ่ พอได้หาอยู่หากินอยู่นำบ้านเจ้าของบ่ ปลูกข้าวเองกินอยู่บ่แม่นบ่ ปลูกข้าวเองกินเองเป็นอยู่บ่ ปลูกผักกินเองเป็นอยู่บ่ หาอยู่หากินนำห้วยนำหนองคลองบึงเป็นอยู่บ่ นะ ระลึกเบิ่ง เฮาอยู่ เฮาผจญภัยนี่ คือผจญกับกิเลสตัณหาเจ้าของ ผจญกับความอยากเจ้าของเด้ แต่ละมื้อลุกขึ้น ตื่นขึ้น ฟ้าวออกจากฮวงจากลัง ออกจากที่นอน ดิ้นรนไปทำมาหากิน ให้มันได้ตามความสมหวังที่เจ้าของหวังไว้ พวกบ่มีรถก็ขึ้นรถเมล์ไป ตามโรงงาน ตามห้างสรรพสินค้า ตามร้านค้า ตามกาแฟ ตามหลายๆ หม่อง แต่ละมื้อแต่เว็น เสี่ยงชีวิตไปเนาะ บางคนก็ถืกรถชนตาย บางคนก็ถืกรถชนอุบัติเหตุ บาดเจ็บ พิกงพิการมา นั่นแหละ ถ้ามันเหนื่อย ถ้ามันท้อ กลับมาเบิ่งที่ที่ตัวเองมา บ้าน พอมีที่อยู่ทำกินอยู่บ่ พอมีหม่องอาศัยอยู่บ่ กลับมาเบิ่ง แล้วสิ่งที่หานั่นน่ะ ได้ครบแล้วบ่ จีรังยั่งยืนอยู่บ่ และนี่คือ ถ้าผู้ใดเมื่อย ผู้ใดท้อ กลับมา ก็หันมาเบิ่ง คิดถึงที่สุดของชีวิตเนี่ย หาไปหยัง เฮ็ดไปหยังมากมาย เพราะทุกคนหากินเพียงแค่ซ้ำตาย หม่องมันสุดเหมือนกัน หากินเพียงแค่รอวันตายหนึ่งเด้ จักได้หรือไม่ได้ ก็หาไปแค่ตายนี่แหละ ทีนี้หาเบิ่งที่พึ่งพิงอาศัยภายนอก บ้านภายนอก หมายถึงที่อยู่อาศัย ที่ดินเฮามีอยู่บ่ บ้านนำบ้านนอกบ้านนา ในถิ่นฐานกำเนิดเฮามีอยู่บ่ นี่คือที่อยู่อาศัยภายนอก บ้านภายนอก พอได้ทำมาหากิน เลี้ยงเจ้าของเองไปซ้ำตาย บ่ต้องไปผจญภัยผจญเพลิง บ้านภายใน คือลมหายใจตัวเอง บ้านภายใน จึงบอกทุกคนว่าถ้าเมื่อยแล้ว ท้อแล้ว กลับบ้าน กลับบ้านซะ บ้านภายนอกก็คือถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเอง ที่เฮาทะเยอทะยานหาน่ะ ความร่ำรวย ความสุข ความมีชื่อเสียง เกียรติยศศักดิ์ศรี ความอยากมีอำนาจ ความอยากให้คนยกย่องเด้ ที่หาอยู่นั่น นั่นแหละ กลับมาอยู่บ้าน นี่ มาอยู่บ้านภายนอก ก็พอได้หลับได้นอน ได้หาอยู่หากินเป็นไปอยู่ดอก เมื่อมาอยู่บ้านภายนอกแล้ว ความคิดบ่ได้ไปดิ้นรนกวัดแกว่งวนกับการสิต่อสู้ที่ทำงาน กับการสิได้ไปแก้ตัวในที่ทำงาน กับการสิได้ไปเอาชนะกันในที่ทำงาน อันเป็นบ้านนอกไปเลยนั่น อันเป็นที่ทำมาหากินที่ดิ้นรนแล้วก็แข่งขันกัน บ่ต้องคิดคำหาสิเอาเปรียบข่มเหง บ่ต้องคิดคำหาสิแก้ตัว เวลาทำผิดหรือจะโกง อยากได้นั่นอยากได้นี่ หรือโยนความผิดให้ผู้นั้นผู้นี้ นั่นแหละ จั่งว่ามองย้อนคืนหลัง ถิ่นฐานบ้านเดิมมีอยู่บ่ มีที่อยู่อาศัย พอได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินอยู่บ่ ความคิดของเฮาสิบ่ได้ปรุงแต่งสารพัดออกไป แต่เฮากลับมาอยู่บ้านแล้ว มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินธรรมดานี่แหละ บ่ต้องไปดิ้นรนว่า จะต้องขายให้รวย จะต้องปลูกผักให้รวย หรือทำเกษตรหยังให้รวยดอก ทำแค่เลี้ยงชีพ เลี้ยงชีพก็เลี้ยงชีพไปตายนั่นแหละ หาอยู่หากินก็ไปตายนั่นแหละ แต่ว่าสิตายนี่ บ่แม่นว่าตายแต่ร่างกายเด้ ถ้าเฮาย้อนกลับมาอยู่บ้านเฮาแล้ว หลายๆ อย่างก็สิเฮ็ดให้เฮาทบทวน ทบทวนสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็เฮาสิค่อยๆ เห็นความจริงดอก ความจริงคือทุกคนหากินเพียงแค่รอวันตาย รวยก็ตาย รวยก็ป่วย จนก็ตาย จนก็ป่วย คำว่าแค่ทรัพย์สมบัติภายนอก เป็นเครื่องเลี้ยงชีพเฮามีอยู่นะ นั่นแหละ แล้วถ้ามันได้อยู่บ้านแล้วบัด ฝึกหัดปฏิบัติฟังธรรมไปนำ มันสิอยู่กับตัวเองได้มาก บ้านที่แท้จริงคือลมหายใจ ร่างกายก็ยังเป็นบ้านภายนอกนะ สิไปว่าหยังกับจินตนาการอยู่กับอยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากให้คนย้อง อยากให้มีชื่อเสียง อยากให้คนรู้จัก อยากหรูหรา หลายๆ อย่าง อยากเอามาอวดมาอ้างก็ว่าไป สุดท้ายแล้วแม่นไผสิยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งใหญ่เพียงใดก็ช่างเถอะ ตาย จบลงหม่องนี้ แต่ว่าเฮาสิตายไปเลยบ่ หมายถึงว่าบ่กลับมาเกิดในโลกอีก นั่นแหละ ถ้าเฮามาอยู่บ้าน เฮาสิมีเวลาดูใจตัวเอง ดูความคิดตัวเอง เห็นความคิดตัวเอง ที่กำลังไหลไปกับความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อยากให้คนสรรเสริญยกย่อง ให้คนเข้าหุ้มเข้าหา ถ้าเฮามาเห็นนี่แหละ งั้นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกประเทศนี่ก็ตายเหมือนกัน ป่วยเหมือนกัน อ้าว กินก็แค่เพียงแค่อิ่มเหมือนกัน อ้าว มันก็แค่หากินซ้ำตายเหมือนกัน ว่าตัวเองเป็นคนจน มันจนเพราะว่ามันบ่พอซื่อๆ เด้ แต่ว่าสุขกับทุกข์นี่มันคนละอย่างกัน แยกให้เป็น คนจนไม่ใช่ว่ามันจะทุกข์ใจเด้ เทียบถึงว่าบุคคลที่เขาเจ้าอยู่บ้าน พวกบ่ต้องไปดิ้นรนหยัง ถึงฤดูทำนา เฮ็ดนา เก็บข้าวไว้กิน ปลูกผัก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หรือหาปูหาปลากินไปในบ้านในเมือง แล้วก็มีเวลาได้เข้าวัดฟังธรรมนำแหน่ ได้เข้าวัดได้ฟังธรรม หรือได้ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้มีพระคุณ ลุงป้าอาอาว ได้ดูแลรักษากัน บุญมันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ดอก ในจั่งซั้น ถ้าจะพูดถึง คนที่อยู่ในเมือง ในกรุงเทพฯ หรือในต่างจังหวัดที่ไปดิ้นรนหากิน พวกเฮาสิสับสนและกังวลอยู่ในการคิดคำนั้นคิดคำนี้ เพื่อสิแก้ตัวมั่ง เพื่อสิเอาเปรียบมั่ง เพื่อสิข่มเหงมั่ง เพื่อสิกดดันผู้นั้นผู้นี้มั่ง ได้อ่อนได้ยอมกับบุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่ามั่ง กำลังเหนือกว่ามั่ง บังคับข่มเหงเอาชนะกับคนที่อ่อนแอกว่าเจ้าของมั่ง นี่แหล้ว ความคิดทั้งหลายเหล่านี้มีแต่ไปสร้างภพสร้างชาติเด้ ก็เลยว่า ถ้าเฮาเข้าใจคำว่ามันก็แค่หากินซ้ำตาย หากินแค่อิ่ม แล้วก็รอวันตายเท่านั้นเองนี่นะ รวยก็แค่หากินซ้ำตายเด้ จนทรัพย์สินเงินทองก็แค่หากินซ้ำตาย ที่จริงไม่ได้จนดอก แต่ละคนนั่นน่ะ ยังพอมีที่อยู่อาศัย ยังพอมีเรือกสวนไร่นาที่ไปกินอยู่ แต่ว่าใจที่มันดีดมันดิ้นออกไปนี่ มันอยากเหนือไผนี่นะ นี่แหละ มันก็เลยทุกข์ ทุกข์เพราะว่าใจมันบ่พอ นั่นแหละเป็นจั่งซั้นเลยทุกข์ จริงๆ มันบ่ได้ทุกข์อิหยังมากดอก แต่ว่าความทุกข์ของเฮาคือความทะเยอทะยานอยากเฮานั่นเอง อยากได้อยากเป็นนั่นนี่ นั่นแหละ <coughs> ความสุขก็คือความพอ ความพอดี ใช้ชีวิตพอปานกลางนี่แหละ ตราบใดที่เฮายังเฮ็ดนากินเป็นอยู่ ปลูกผักกินเป็นอยู่ หาอยู่หากินในตัวเองเป็นอยู่ บ่ต้องไปง้อไผดอก มาอยู่นี่ ชีวิตเฮาก็สิอิสระออกจากวังวนแห่งความสับสน วังวนแห่งความอยาก วังวนแห่งความอยากเอาชนะ อยากเอาความแพ้ ถือแพ้ ถือชนะ ถือศักดิ์ ถือศรี ถือนั่นถือนี่ เฮาออกจากวังวนแห่งความเห็นเนี่ย ถ้าเฮามาอยู่บ้าน คิดเบิ่งดีๆ โลด เฮ็ดนากิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน ไปส่ำนั่นแหละ จึงบอกทุกคนว่ากลับบ้าน กลับบ้านซะ คนที่รวยกว่าเฮาก็ ไผก็เห็นตัวว่าป่วยว่าตาย นั่น คนรวยทรัพย์สินเงินทอง เป็นหยังเฮาคือบ่รวยความสงบ รวยความจริง รวยความบ่อยากนี่แหม คนเฮามันพอแล้วมันหาทุกข์บ่ได้ดอก บ่มีทุกข์ก็แล้วกัน ถ้ามันพอแล้ว เนี่ย ลองคิดไปตามความเป็นจริงเบิ่งเด้อ ย้อนรอยคืนหลังลองเบิ่ง กลับมาหาอยู่หากินในบ้านเฮานั่นแหละ ก็บ่ต้องมาจ่มเรื่องข้าวราคาถูก ราคามันราคาถึงซั่นสิ ก็ยังว่าเฮาแค่อยู่หาอยู่หากิน หากินไปซ้ำตาย แต่ที่สำคัญนั่นคือ หาธรรม อยู่บ้าน บ้านไผบ้านมัน มันสบายใจกว่ากัน มันมีคนรู้จัก มันบ่ได้กังวลกับการที่ไปต่อสู้อิหยังกับไผ มันนอนใจดีอยู่ พากันเข้าวัดฟังธรรม ฝึกหัดปฏิบัติธรรม ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าอาอาว คนมีพระคุณ พวกเฮาเกิดมาภายหลังนั่นน่ะ ทุกๆ คนที่ใหญ่ผ่านเฮาไปแล้วนั่นน่ะ มีพระคุณต่อเฮาเบิดนั่นแหละ บางทีก็ตักน้ำให้กิน บางทีก็เอาขนมให้กิน บางทีก็ปกป้องเฮา ไล่หมาหนี ย้านหมากัดเฮา จั่งซี้ มันมีพระคุณต่อกันเบิดนั่นแหละ พวกที่เขามีอายุกว่า สร้างถนนหนทางไว้ให้เฮาเที่ยว สร้างโรงเรียนไว้ให้เฮาไปเรียน หลายๆ อย่าง และกลับมา มาอยู่บ้านตนเอง มาหาบ้านที่แท้จริง ความสุขน่ะมันไปหาคักแล้วแหละ ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์เบิดที่หาอยู่นั่น หันเข้ามาหาลมหายใจของตัวเอง เฮาจะเห็นบ้านที่แท้จริงเฮาเอง ถ้าผู้ใดอยู่ในลมหายใจได้ โอ้ย ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมาจากไส ก็มันบ่ได้ไปคิดแบบนั้นแบบนี้ อยากได้อยากเป็นนั่นแหม และก็แค่นั้น จนก็หากินซ้ำตาย ที่เขารวยก็รวยหากินซ้ำตาย บ่ว่าที่รวยอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว ก็กลายเป็นคนทุกข์ทั้งเบิดนั่นแหละ เพราะว่ามันบ่พอ ว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีอันดับหนึ่ง เขาบ่ได้ฮู้เด้ว่าเขากำลังสะสมกองทุกข์ในความเวียนว่ายตายเกิดไปใหม่นั่น คุณ คืออีลอน มัสก์ ว่ารวยกว่าหมู่นั่น นั่นแหละสะสมกองทุกข์ สะสมไปในวัฏฏะสงสารนั่นแหละ นั่นแหละ เขาบ่ได้ ชีวิตของพวกเฮาเกิดมาเป็นว่าเจ้าของจนลำบาก เฮาบ่ได้จน เฮาบ่ได้ลำบาก อย่าไปเทียบกับเขา เขานั่นแหละกำลังสร้างกองทุกข์หาประมาณบ่ได้ จักบ่ล่ะ รวยอยู่ รวยไปเถอะ ภาษาจั่งซั้น ก็รวยไปตายนั่นแหละ เนี่ย เฮามาสละกองกิเลสตัณหาออกนี่ นี่ต่างหากหม่องมันสิพ้นจากทุกข์ เขานั้นมันสะสมกองกิเลสตัณหา เขามันสะสมไว้ เป็นเสบียงแห่งทุกข์ไปในภายภาคหน้า บ่รู้เด้ว่าสิอสงไขยใดยังสิไปฮู้จักคำว่าธรรมะคือความจริงของชีวิต ทุกข์เกิดจากการหา ทุกข์เกิดจากการบ่พอ ทุกข์อันเกิดจากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เขาบ่ได้ฮู้จักเด้ นั่นแหละ กำลังเมาอยู่เด้นะ เมาในว่าความสามารถแห่งตน เมาในสามารถที่สิหาเงินได้มื้อละหลายๆ ล้าน เมาเด้ เมาหลงอยู่ในวัฏฏะเด้ ตายเมื่อไหร่ คิดอยู่บ่ว่าสิไปสวรรค์นิพพานนั่น มันบ่แม่นจักเม็ดเด้นั่น แต่พวกสู้พวกเฮาบ่ได้ดอก ปลูกต้นไม้ต้นไรไป ปลูกบักฮุ่งไป ตำบักฮุ่งกิน ไปนี่ ตัณหามันน้อยกว่ากัน เข้าใจบ่ พวกนั้นมันตัณหาหลายเด้ มันวางแผนไว้เป็นปีๆ นะ พวกเฮานี่แค่วางแผนว่ามื้อนี้สิกินหยัง ยิ่งได้มาฟังธรรมจั่งซี้ ยิ่งเข้าใจลึกซึ้งดี เอ้า มันก็แม่นความหรือบ่แม่นความก็คิดเอาตั๊ว เอาประสบการณ์จริงของเองนั่นแหละ <coughs> นั่นแหละ จะพากันแบกโลกไว้หลาย ว่าง่ายๆ โลกนี่เขามีไว้เหยียบ บ่ได้มีไว้แบก บ่ได้มีไว้จมอยู่เด้ โลกนี่อยู่ใต้ตีนเฮาเด้อ เฮาจึงบ่ได้แบกโลก จักว่าล่ะ ถ้ามันบ่อยากได้อิหยังก็สบายกันตั๊ว จึงบอกว่าโลกนี่มีไว้เหยียบ บ่ได้มีไว้แบกดอก อย่าเป็นคือคนแบกโลกไว้หลาย ย้านแต่บ่ได้บ่ดีบ่มีบ่เป็น ย้านแต่บ่ร่ำบ่รวย ย้านแต่บ่มีชื่อเสียง ย้านแต่คนบ่รู้จัก ย้านแต่นั้น ย้านแต่นั้น นั่นแหละคือเอิ้นพวกแบกโลก บ่แม่นเหยียบโลก พวกนั้นอยู่ใต้โลก ส่วนผู้อยู่เหนือโลกแล้วมันบ่มีปัญหาดอก จึงบอกว่าโลกนี้มีไว้เหยียบ เด้อ โลกนี้มีไว้เหยียบ ไม่ได้มีไว้แบก ภาษาพอส่ำนี้หนึ่ง อิหยังก็เลย อิหยังอิหยังก็ช่างเถอะ มันก็แค่นั้นแหละ แค่ตายนั่นแหละ ไผสิรวยส่ำใด ก็รวยไปตายนั่นแหละ อย่าลืมว่า ก็บาดเจ็บแข้งขา นั่น จนก็เหมือนกัน นั่นแหละ จั่งว่าแต่ละคนกลับมา มาอยู่บ้าน เฮาสิได้ทบทวนหรือ <coughs> ปรับปรุงสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วหลายอย่าง และที่สุดก็คือมันได้อยู่กับตัวเอง อยู่ในลมหายใจตัวเอง เบิ่งความรู้สึกของตนเอง สุขกับทุกข์พอหรือยัง อันใดมีมากกว่ากัน เบิ่งความคิดตัวเอง ทุกข์เพราะว่าความคิดทะเยอทะยานไป ต่อสู้กับโลกไป แบกโลกไว้ จมอยู่ในโลก เลยออกจากโลกบ่ได้ ถ้าเฮามีเวลาอยู่กับตัวเอง ลมหายใจนี่แหละคือตัวเอง เวทนาก็คือความรู้สึกของตัวเอง จิตก็คือความคิดของตัวเอง จมอยู่กับความคิดอันนี้บ่ ในความได้ดีมีเป็นนี่บ่ ธรรมก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เวียนว่ายตายเกิดนี่แหละ ถ้าบ่อยากเวียนว่ายตายเกิดก็วางความอยาก มันก็หนีออกจากโลกได้ตั๊ว มันก็เหนือโลกได้ตั๊ว จึงบอกว่าโลกนี่เขามีไว้เหยียบ บ่ได้มีไว้แบก เอาละ พอ